เมื่อเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ที่โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น นายวัฒนา ช่างเหลา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานเปิดกิจกรรมการแข่งขันมหาไถ่ ROV E-SPORTS Festival 2025 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาทักษะการเล่นเกม e-สปอร์ตในจังหวัดขอนแก่น รวมถึงเป็นเวทีในการแสดงศักยภาพของนักกีฬาและทีมต่างๆ ในการแข่งขันเกม ROV ซึ่งเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงในระดับโลก และเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญของวงการ e-สปอร์ต โดยมีนายอภิชา กิติสุวรรณ เจ้าของบริษัทโฟกัสอารีนาขอนแก่น บาทหลวงอุดม ดีเลิศประดิษฐ์ ผู้แทนผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาขอนแก่น ตลอดจนคณะครูและนักเรียนผู้เข้าแข่งขันร่วมงาน
ต้องบอกว่าการจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งแรกและก็ครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ซึ่งการจัดการแข่งขัน e-sport ในการแข่งขันเกือบ 500 ชีวิตในวันนี้ เป็นการสร้างอนาคตใหม่ สร้างทักษะใหม่ สร้างจินตนาการใหม่สำหรับเด็กๆ ในยุคปัจจุบัน ซึ่งเขาต้องใช้วิชา e-sport นี้เพื่อสร้างชีวิตของเขา ผมเชื่อว่า e-sport เป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราทุกคน ในการศึกษาดูงานของผมพร้อมกับเฮียเล็ก Focus Arena และก็คณะผู้ใหญ่ในมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ได้ไปดูงานที่มหาวิทยาลัยที่ประเทศเกาหลี ได้เห็นความยิ่งใหญ่ระดับโลกในการจัดแข่งขัน e-sport
เราก็มาร่วมกับมหาไถ่นะครับ เรามีหลักสูตร e-sport มาสอนนะครับ แล้วเด็กก็มาเรียนเสร็จแล้วท่านบาเดอร์อุดมอยากจะจัดอีเวนต์ขึ้น ให้เด็กได้มีโอกาสแสดงออก เราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบจากท่านนายกสมาคม e-sport เนี่ยก็คือทางกระทรวงเนี่ยเริ่มซึมซับกับ e-sport แล้วก็เอาหลักสูตร e-sport ลงในมัธยมปลาย น่าจะปีการศึกษาหน้าต่อไปจะเรียน e-sport นะครับ ก็เลยว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ขอนแก่นมีโอกาส นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะทำให้มันเป็น e-sport สายขาว ครับไม่ได้ว่าเด็กไปมั่วสุมหรืออะไรครับ สร้างภาพที่ดีให้กับสังคมครับผมครับครับขอบคุณครับ